ตลาดเอเชียมาไปทำอะไรไปสักคิ้วมาค่ะ สักคิ้วมา เสร็จแล้วก็มากินขนมหวาน ขนมหวานอันนี้ก็เป็นขนมหวานกล้วยบวชชีจ้า ไม่รู้ไปบวชตอนไหน <laughs> ลูกหลานใครบวชไม่รู้ โอ้ลืมสวัสดีแมวบองโปน จุการสวัสดีแมวบองโปนกรุ๊ปกรุ๊ปคะเนียไปยังทั่วโลกเลยนะคะ สวัสดีจากออสเตรเลียจ้า จะเจอกับ Khmer Buriram บุหงาchannel แล้วนะคะ จะเจอกันในบ่ายบ่ายบ่ายสายสายของวันพุธค่ะ อย่างแรกเลยก็กราบขอบพระคุณทุกๆ Subscriber ทุกๆการรับชมเลยนะคะ ทุกๆการคอมเมนต์เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เจอเจอใน คลิปนี้บุหงาเนแมวบองโปรโมเตอร์เลย วันนี้ไปทำอะไรมาดูหน้าดูตาสิ ดูแล้วก็มีความสงสัยขึ้นมาใช่ไหมคะว่า สิ่งที่มันแปลกๆลอยหน้าลอยตาเด่นชัดก็คือ คิ้วนั่นเองค่ะ วันนี้หงาไปสักคิ้วมา สักคิ้วแบบ ที่ว่าขนฟูๆอันนี้วันแรกไม่รู้มันจะฟูหรือมันจะง่อยก็ไม่รู้ <laughs> ดูหลังจากสิบวันนะจ๊ะบางปูน สักคิ้วที่ร้านไหนถามว่าร้านร้านนี้เป็นร้านชาวกัมพูชาค่ะ แต่เขาพูดภาษาไทยได้จ้ะบางปูนจ้า ภาษาบ้าน ตลาดสปริงเวลนั้นไม่ว่าจะเป็นร้านค้าไม่ว่าจะเป็นร้านขายยา แล้วก็ไปซื้อยามายายา ยาบำรุงมาเนาะเข้าไปพนักงานทั้งหมด ส่วนมากแล้วเขาจะพูดได้มากกว่าสามภาษาขึ้นไปอุตส่าห์สามภาษาขึ้นไปค่ะเข้าไปปุ๊บก็เห็นหน้ามองว่าใช่คนไทยหรือเปล่า ก็ถามเนาะ ผู้ชายพนักงานขาย แล้วก็ว่าใช่ ทีนี้ก็ถามว่ามองหาอะไรมองบอกว่า อยากได้ยาบำรุงสายตา อันนี้คืออะไรที่หงากินอยู่นี่คือกล้วยบวชชีค่ะ ซื้อมาสดๆร้อนๆซื้อมาจากร้านเขมรเดิม ขนมหวานจ้า มาค่ะทุกคนค่ะกินแบบง่ายๆ กินคนเดียวสามีและลูกไม่กินด้วยเลย กล้วยบวชชีไม่รู้ไปบวชตอนไหนไม่เห็นบอกกันเลยเนาะกินก่อน สักคิ้วอันนี้เขาเรียกอะไรนะ microblading อ่ะ ใช่ค่ะที่มันเป็นแบบว่าขนฟูๆด้านหน้าแบบทันสมัยหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ผลว่ามันออกมาจะเป็นยังไง เจ็บถามว่าเจ็บไหมก็เจ็บค่ะ ตอนแรกขั้นตอนแรกเขาก็ ทายาชาไว้ประมาณสี่สิบนาทีเนาะหลังจากนั้นแล้วก็เขาก็มาวัดคิ้วเรา วัดตรงนี้เนาะจมูกหางจมูกขนนู่นตรงนี้นั่น แล้วก็ทำการสักโอ้ เจ็บ ใช้เวลาในการสักประมาณ สี่สิบนาทีจ้าบอปวน อยากทำตั้งนานแล้วเป็นคนชอบสักคิ้วมันง่ายตรงไหนมันใช่ว่าตื่นมาเลยสวยเลย โดยที่เราไม่ต้องเขียนนะจ๊ะ ก็เจ็บอยู่เสร็จแล้วก็ไปซื้อขนมหวานมากินกลับบ้านเลยจ้ะ แซ่บๆนำกันเด้อจ้าแม่เอาบองประโอนจ้าหมดซี นุ่ม ซื้อมาสองกล่องขานี้ไว้ ถามลูกสาวว่ากินไหมเขาไม่เห็นตอบหนูเลยก็ไม่เห็นตอบแม่เลย ดูนะคะท่านผู้ชมขาเขาบอกว่าสิบวันมันจะลอก มันจะลอกเป็นแบบไหนนอเดี๋ยวค่อยมาติดตามรอผลต่อไปนะคะ ห่างหายกันไปไปตั้งแปดวัน เห็นชัดไหม ร้านขายยาเออพูดถึงร้านขายยาอ่ะเขาไปซื้อยาเขาก็แนะนำอย่างงู้นอย่างนี้พูดภาษาไทยได้ เกือบทุกคำค่ะแล้วก็ แล้วงาก็ถามเขาว่าผู้ชายขายให้เนาะแต่ก็ส่งคล้ายๆ เก่งนะเขาบอกว่าเนี่ยแล้วเขาพูดภาษาไทยกับพนักงานเขาพูดกับงานแล้วคนอีกพนักงานอีกคนหนึ่งเขาก็ได้ยินกันแล้วเขาก็ฟังภาษาไทยออกด้วย เป็นผู้หญิง เขาก็หัวเราะ เขาก็ยิ้มทักทายกันธรรมดาแล้วงาก็เลยถามว่าแล้วคนนั้นเขาเขาพูดภาษาไทยผู้หญิงคนนั้นเขาพูดภาษาไทยได้ใช่เด็กผู้ชายก็ตอบนะแล้วเขาบอกเขาแล้วเขาเด็กผู้ชายก็บอกว่านางคนนั้นนะเขาพูดได้ตั้งเจ็ดภาษาโอ้โหท่านผู้ชมขาเก่งมากเลยเพราะว่าตลาดนั้นเป็นตลาดเอเชียแล้วคนส่วนมากจะมี ชาวเอเชียเยอะพนักงาน จ้างพนักงานมาต้องพูดได้สี่ห้าภาษาขึ้นไปภาษาไทยภาษาลาวภาษาเขมรภาษา อ่าเวียดนามภาษา อังกฤษ เก่งมากเลยค่ะแล้วก็ร้านสักนี้เขาก็พูดภาษาไทย เป็นแบบว่านานาชาติได้เก่งที่สุดเลยค่ะ อร่อยหวานมัน ดูไปดูมามันก็ไม่เท่ากันเนาะ ไม่ใช่ช่างตาเขบนอน เอาบปอนจ้า คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะคะ จะเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปไม่คลิปวิดีโอหน้าบุหงาจะพาไปทำอะไรโปรดติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีจุงกะและสวัสดีจ้า ระบมระบมอยู่จ้าบองปนจ้า